แจ้งข่าว แจ้งข่าว ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับวิธียืมเงินผ่านแอปกสิกรไทยกับสินเชื่อเงินด่วนกสิกร ในการยืมเงินผ่านแอปกสิกรไทย ขอสินเชื่อบุคคลกสิกร นั้นสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อคุณมีบัตรกสิกรไทยที่สามารถใช้งานในแอป K Plus ได้ ขั้นตอนการขอยืมเงินผ่านแอปกสิกร ขั้นตอนที่หนึ่ง โหลดแอป K Plus เพื่อใช้บริการธนาคารออนไลน์บนมือถือ ถ้ามีอยู่แล้ว ข้ามไปขั้นตอนที่สองได้เลย ขั้นตอนที่สอง เข้าสู่ระบบของแอปกสิกรไทยต่อไปโดย ถ้าเคยใช้งานแล้วกดเข้าสู่เมนูธุรกรรมและใส่รหัสเข้าใช้แอป และไปสู่ขั้นตอนต่อไป ถ้ายังไม่เคยลงทะเบียนให้ลงทะเบียนเข้าใช้แอป หรือพ่วงบัญชีก่อน ถ้ามี เอ ที เอ็ม หรือเปิดบัญชีกสิกรออนไลน์ หากยังไม่เคยมีบัตรกสิกร ขั้นตอนที่สาม กดที่เมนูสินเชื่อและเลือกดูสินเชื่อที่ต้องการแสดงความสนใจ ขอยืมเงินผ่านแอปกสิกร โดยจะมีสินเชื่อเงินด่วน เป็นการขอยืมเงินกู้พร้อมใช้ส่วนบัตรเงินด่วน จะเป็นการเปิดวงสินเชื่อไว้พร้อมใช้ยามฉุกเฉิน เมื่อฉุกเฉินก็เพียงแค่ไปกดเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม เท่านั้น ขั้นตอนที่สี่ เมื่อกดเข้าไปในสินเชื่อที่ต้องการยื่นขอยืมเงินผ่านแอปกสิกร ระบบจะแจ้งรายละเอียดถามถึงคุณสมบัติเช่น ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน รายได้ขั้นต่ำ เจ็ดพันห้าร้อย บาท และเมื่อได้รับสินเชื่อที่ต้องการก็คลิกได้เลยเพื่อกดปุ่มสนใจให้ติดต่อกลับ ขั้นตอนที่ห้า เจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับเพื่อดำเนินการต่อไป พร้อมแนะนำข้อมูลต่างๆ พร้อมอาจแนะนำให้เตรียมเอกสารและจัดส่งเอกสารดังนี้ เอกสารแสดงตน ใช้หลังจาก ยื่นยืมเงินผ่านแอปกสิกร สำเนาบัตรประชาชนและใบเปลี่ยนชื่อถ้ามี สำหรับท่านใดที่ต้องการยืมเงินต่ำกว่า หกพัน บาท เช่นยืมเงินฉุกเฉิน ห้าพัน บาทด่วน กสิกรอาจจะต้องเลือกยืมเงินฉุกเฉินกสิกรที่ หกพัน บาทแทน เนื่องจากมีวงเงินกู้ขั้นต่ำที่ หกพัน บาท สำหรับการผ่อนชำระ สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ เดือน ส่วนถ้าต้องการยืมเงินด่วนสินเชื่อฉุกเฉินกสิกร ห้าหมื่น ก็สามารถยื่นกู้ผ่านเงินกู้พร้อมใช้ได้เช่นกัน หากมีรายได้ถึงเกณฑ์ที่กำหนด โดยวงเงินกู้ ห้าหมื่น จะได้สูงสุด หกสิบ เดือน